สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เยียร์ UD ก็พาพี่พาน้อง มาเล่นตลาด ตลาดคาวแลงเนาะค่ะ เป็นตลาดแลงแถวบ้าน ที่พอตกคาวแลงนี่ เขาเจ้าก็สิเอาของออกมาขายกัน ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากกินหยังก็มาเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ แม่เยียพามาเบิ่งแล้ว นี่ล่ะค่ะ ก็ตามที่เห็นนี่ล่ะค่ะ อยากกินอันใดก็มาเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ นี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่แม่เยียมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็ขายหลายอย่างอยู่ ขายส้มตำ ขายยำ ขายปิ้ง ขายย่าง ขายหลายอย่างอยู่ค่ะ ตลาดนี้นะ ขายเฉพาะตอนคาวแลงเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ ก็มีแหนมคุกพร้อม มีแหนมคุก มีปอเปี๊ยะเนาะค่ะเนาะ
ได้ค่ะ
มาเด้อ ผู้ใดอยากกินหยังก็มาเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ มาซื้อเอาเด้อค่ะเด้อ
บ่ได้กินนานแล้ว
ปอเปี๊ยะน้ำจิ้มรสเด็ดเลยจ้า
เจ็บปากแม่ เริ่มอยากกินแหนม
สองอย่างเลยค่ะ
<laughs> ต้องเอาสองอย่างเลยติ
ไม่ขายค่ะ
จ้า นี่ก็มีคอหมูย่างนำ คอหมูย่าง เพิ่นก็เฮ็ดย่างออกสดๆ เลยค่ะเนาะ ย่างออกใหม่ๆ เลย มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากกินก็มาซื้อเอาเด้อค่ะเด้อ คอหมูย่างกับน้ำจิ้มรสเด็ดจ้า ขายบ่แพงค่ะ เพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอ้านพร้อม ค่ะ มื้อนี้ก็แม่เยียก็ได้แหนมคุกมาชุดหนึ่งนะคะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินแหนมคุกนำกัน พี่น้องเอ้ย ไปตลาด ตลาดนัดอยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ ไปแล้วก็เลยได้แหนมคุกมา นี่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินแหนมคุกนำกันเด้อค่ะเด้อ แหนมคุกเจ้านี้แซ่บแซ่บค่ะ มาค่ะมา มากินแหนมคุกนำกันจ้า สำหรับคลิปนี้แม่เยียก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมมันคลิปให้แม่เยียร์ UD ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ